เรียกว่ากลายเป็นดราม่าร้อนข้ามวันข้ามคืนกันเลยนะคะสำหรับ แฮชแท็ก แบน gymandswim พุ่งเทรนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะคะ หลังจากที่มีสมาชิกของวงนะคะ ที่มีการโพสต์ออกมาในลักษณะที่เหยียดเพศนะคะ ของคู่จิ้นชื่อดังอย่างบิวกิ้นและก็พีพีล่าสุดนะคะ ทางเพจของ gymandswim ได้มีการร่อนจดหมายแถลงการขอโทษบิวกิ้นและพีพีรวมทั้งได้พักงานสมาชิกในวง และก็หัวหน้าวงก็ได้แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากวงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทางด้านของย้ง ย้งทรงยศและก็บุ๋มปนัดดาก็ได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความให้กำลังใจบิวกิ้นและพีพีนะคะ โดยทางย้งทรงยศนะคะ เป็นผู้บริหารของนาดาวบางกอกนะเขาบอกว่าเคารพนับถือตัวเองก่อนครับ ทางด้านของบุ๋มปนัดดาก็บอกว่าการเหยียดเพศเหยียดเพื่อนร่วมอาชีพ ความหมดไปได้แล้วทุกคนมีจุดที่ยืน มีความสามารถที่แตกต่างกัน ฉะนั้นอย่าเหยียดคนอื่นเพื่อตัวเองดูดีเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือคำพูดของย้งทรงยศและก็บุ๋มปนัดดานั่นเอง